ถ้ามีความเชื่อแล้วก็ พิสูจน์ได้ตัวเองได้ด้วย พิสูจน์ไม่ได้ยังไงตัวเองทำอะไรไว้ในโลกเนี้ย เนี่ยเราทำกรรมอะไรในโลกเนี้ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่จิตเราเป็นตัวบันทึกอะลองนึกดิมันมาไหม
มาก
ก็อย่าไปนึกถึงมันดิ ก็นึกถึงพระ <laughs> ก็ให้นึกถึงพระดิ มันจะได้กรรมไม่ดีจะอยู่อย่างเดิมไง
ค่ะ คือหลวงตาจะบอกว่าถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีอย่าไปจำอย่าไปบันทึก
แม้แต่ด่าคนนะไม่แต่ว่ากันหลวงพ่อจะไม่ให้ว่าใครเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
มันต้องเจอกันข้างหน้าท่านบอก
แต่ถ้าเราเลี่ยงเขาวันนี้ข้างหน้าเราอาจจะไม่ต้องเจอเขาก็ได้ใช่ไหมคะ
ท่านบอกจะไปว่าใคร ยังไงก็ไม่เจอ
อัน
ไม่เจอในสิ่งที่ไม่ดีนะพูดถึง
นี้คำถามจากในไลฟ์นะคะหลวงตาสวดมนต์ไปสักพักค่ะแล้วรู้สึกว่าตัวโยกเยกรู้ตัวค่ะแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้แบบเนี้ยเกิดเพราะอะไรแล้วต้องทำยังไงคะ
อ้าว ก็ถูกแล้วมันปิติไง มันโยกไปโยกมาบางทีมันไม่ได้โยกหรอกความรู้สึกมันโยกเอง
ค่ะ
บางทีก็โยกจริงๆ บางทีตัวลอยด้วยนะ ลอยไปเลยนะ ทำยากนะสวดมนต์ภาวนาไม่ใช่ง่ายๆ
ค่ะ
ทานเนี่ยง่ายไง แค่มากวาดวัดให้ครูบาเนี่ยก็ได้เป็นทานแล้วล่ะถ้าไม่มีสตังค์ แต่สวดมนต์ภาวนามันเกี่ยวกับหรือภพชาตินะ หรือชีวิตตัวเองเลยนะ
ค่ะ
ชีวิตเราเนี่ยรื้อได้เลย จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ฮะเป็นพระปัจเจกจะไม่เกิดก็ได้เลย เนี่ย แต่ทุกคนแหละ พระพุทธเจ้ามาจากมนุษย์อย่างเราเนี่ยไง พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์อะไรมาจากมนุษย์เนี่ยมนุษย์เนี่ย หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านสอนแนวทางของโพธิสัตว์ให้หลวงตา โพธิสัตว์คือผู้ที่คล้องอยู่กับสัตว์คือผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธะ ในอนาคต ในยุคปัจจุบันเขาไม่พูดถึงนะ แต่ยังพูดถึงว่าเกิดมาแล้วต้องไม่ เกิดแล้วเป็นทุกข์อย่าเกิด <laughs> ยังไงถ้าไม่มีกำลังก็ต้องเกิดนะ ถ้าว่าเองจะไปไหนก็ต้องมีกำลังใจ ถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องมีทรัพย์ในการเดินทาง ตายมันก็ต้องมีกำลังใจในการไป กำหนดทิศทางใดมันก็ต้องไล่จากมนุษย์มนุษย์นี่หลากหลายอารมณ์ไง ตัวเป็นมนุษย์ใจก็เป็นเทวดามั่งเป็นพรหมมั่งเป็นสัตว์มั่งเป็น โพธิสัตว์มั่งเป็นปัจเจกมั่งเป็น เปรตอสุรกายมั่งไงมนุษย์เนี่ยนะตรงกลางเนี่ย แต่ถ้าออกจากร่างแล้วก็ อารมณ์สุดท้ายแล้วแต่เนี้ย มันกอกลับละ พอกลับนะแต่ว่าตาย กอกลับด้วยเหตุใดควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ จิตมันควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้มันต้องออก เหมือนกับเราปวดหัวหรือปวดท้องเนี่ยนะ เราต้องไปกินยาหรือไม่ไปออกจากร่างมีสองทางให้เลือกไง นี่คือต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจจะได้ไม่ต้องไปโดนเขาหลอก โดนใครหลอกประมาณเนี้ย ต้องเข้าใจกันเวียนว่ายตายเกิดไง เราก็ปฏิบัติเลยตอนเนี้ยจะไปไหนอ่ะ ตายแล้วไปไหนอ่ะ เกิดเลยก็ได้นะ ไม่เกิดกับมนุษย์ก็ยังได้เลยเกิดกับคนตายยังได้เลยพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่เราไม่ได้สัมผัสในยุคนี้ยุคนี้เพราะเป็นยุควัตถุมันเจริญ ถูกมันเจริญคนติดวัตถุ มันก็เลยมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเลย สารพัดเรื่องไม่เห็นนะเกิดสารพัดเลยในโลกนี้ รู้นะโลกเนี่ยมนุษย์ต้องรู้นะตายทุกคนนะ แต่รู้ไม่จริงไง รู้ไม่จริงว่า <laughs> ใช่ไหม เกิดมาเราก็จำความได้แล้วก็บันทึกแล้วล่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ตาหูจมูกลิ้นกายเวลาตายก็ ย้อนฮะ ย้อนรีเลย์ โลกวิญญาณทุกข์นะฮะ วิญญาณเนี่ยทุกข์มากนะ มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก มันออกจากร่างเป็นความรู้สึก ขอใครไม่ได้ด้วยโลกวิญญาณนะ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่น่ากลัวอะไร ที่เรากลัวเราไม่รู้ไง ถ้าเรารู้เราจะกลัวไหมไม่กลัว เราก็เตรียมตัวตายอะยิ่งยุคนี้ต้องเตรียม ต้องเร็วๆด้วย ไหนจะโรคระบาดไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะอุบัติเหตุอุบัติภัยไหนจะมนุษย์ฆ่ากันเนี่ยโลกกำลังจะเปลี่ยนรู้ป่ะเนี่ย ปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้นะ <laughs> น้ำท่วมแผ่นดินจะไหวเลยไม่รู้ ในศาสตร์หลวงพ่อจริงๆอ่ะ ท่านให้ เกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณ วิญญาณเนี่ย วิญญาณมันไปจากมนุษย์วิญญาณในยุคนี้มันทุกข์นะฮะ เพราะออกจากร่างด้วยความทุกข์ไง มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ ในโลกวิญญาณนะ พอธาตุมันบีบถ้าไม่ฝึกเนี่ย พออารมณ์ทุกข์มันก็เปลี่ยนไม่ได้เลย จนกว่าจะหมดกรรมไม่ดีที่ตัวเองทำมันถึงจะเปลี่ยน ถ้าพิสูจน์ได้ให้พิสูจน์นะ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้นะไม่ใช่พูดลอยๆนะไม่ใช่นะ สมัยที่หลวงตาฝึกกับท่านหลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มนะ เวลาท่านพูดเนี่ย มันเป็นภาพเลยนะ แต่ท่านไม่ได้ทำให้ใครดูง่ายๆยกเว้น จำเป็นจะหลอกให้เรา ประมาณท่านจะทำให้ดู ท่านบอกเองก็ทำได้ท่านบอก เพราะเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนกันกับข้าเนี่ย ถ้าเองฝึกเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆเองก็จะเป็นเหมือนข้านะ หรือเองจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ จะไปติดไม่ได้ท่านบอกติดทุกข์สุขก็ติดไม่ได้ทุกข์ก็ติดไม่ได้ด้วย อ้าวเวลาถาม เหลือ
อันนี้ค่ะหลวงตาคนที่เขาสวดจักรพรรดิไปสักพักค่ะไปเรื่อยๆนะคะเขาถามว่าทำไมเวลามีเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะดีหรือจะเป็นเรื่องร้ายมักจะมีสัญญาณมาเตือนเราเสมอเลยค่ะ
ถูก เพราะเราสวดเนี่ย ใครมาสวดกับเรา
วิญญาณ
ผีฮะ เพราะนำอะไรมาจักรพรรดิ จักรพรรดิไม่ใช่ธรรมดานะเต็มแผ่นดินนะฮะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะลองคิดดูดิมันเป็นสมบัติกลางกลางกลาง เวลาสวดมันจะสว่างมากเลย วิญญาณแถวนั้นที่มีอารมณ์เป็นทุกข์เนี่ยมันน้อมมาสวดกับเรา แล้วมันเปลี่ยนอารมณ์ด้วย เพราะกำลังมันเยอะ สองพลังงานน่ะบารมีหลวงปู่กับเรามีจักรพรรดิ แล้วบุญเราด้วยนิดๆหน่อยๆ <laughs> มันเปลี่ยนปั๊บ แล้วมันจะดูกับเราไหม
ดูค่ะ
ใช้มันได้ด้วย มีคนใช้หลายคนหลวงตาแนะนำ ใช้เปิดประตูยังได้เลยใช้วิญญาณนะ
เราจะตกใจมากๆเลยไหมคะหลวงตา
เอาโอ้โหวิญญาณมันไปจากคน ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย คนมันน่ากลัวกว่า <laughs> วิญญาณอีก
มีอีกค่ะหลวงตาเวลาคนใกล้เสียชีวิตค่ะที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมเขาถึงมาบอกให้เรารู้ทุกครั้ง
เอาก็ถูกแล้ว เพราะเรามีบุญไง เพราะเราสามารถจะ เอาบุญในโลกมาผ่านเราได้ไง ไม่ใช่บุญเราบุญเรามีนิดเดียวกันนะเนี่ย แต่ถ้าเราสวดบ่อยๆเนี่ยนึกบ่อยๆนึกถึงปู่นึกจักรพรรดิบ่อยๆนะขึ้นท่านมาไหม
มาค่ะ
มาทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ล่ะ
นั่นแปลว่าเขาก็ต้องการแสงสว่างในบุญ
ถูกวิญญาณต้องการความสว่างนั้นน่ะถ้าวิญญาณเป็นทุกข์เนี่ย
คือพอเขาเห็นแสงสว่างนี่เขาจะวิ่งมาหาเราอย่างเงี้ย
เขาจะน้อมมาเอากับเราเลยเพราะเราแผ่ เพราะเราอธิษฐานแผ่บุญตลอดชีวิตไง ตลอดทุกภพทุกชาติด้วย พอเราสวดปั๊บสว่างปุ๊บเนี่ยเขาน้อมมาทันทีเลย เขาเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นนามธรรมไม่มีรูปมันออกจากรูป คือมันทำไม่ได้ไงคือมันกอกลับแล้วไง มันก็ต้องเอา จากมนุษย์เนี่ย พอเราสวดปั๊บ เขาน้อมปั๊บเนี่ย คลื่นของความสว่าง ผ่านเราไปที่เขาเขาสว่างไหม
ค่ะ สว่างค่ะ
สว่าง ไม่ได้มากแต่อายุเขาไม่หมด ถึงจะได้น้อยก็จริงแต่ไม่หมด เวลาเรานึกอะไรเนี่ยเขารู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้ครับ สั่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวยังได้เลย
อืม
วันนี้อยากกินพรุ่งนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> ตามกำลังที่เขามีนั่นแหละ เขาก็ไปโดนใจคนแถวนั้นน่ะ แถวที่รู้จักอ่ะ จะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ชีหน่อย หลวงตาก็แนะนำพวกที่บวชนะ บวชมาเนี่ยคือมา หนีจากทิ้งผัวทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งอะไรมาฝึกศึกษาเนี่ยมาฝึกเนี่ย ต้องฝึกจริงๆไม่ใช่มาแล้วไม่ฝึกอะ แล้วแก่จะทำไง เนี่ยอย่างเนี้ย แก่ลำบากแล้วฮะ ยิ่งไม่มีทรัพย์ไม่ลำบาก คือฝึกใหม่ๆ อาหารตามสั่งไม่ได้ ไม่ได้อาหารตามสั่งนะอย่าหวังจะได้ทรัพย์ในข้างหน้าเลย ใช่ไหมล่ะทรัพย์มันเป็น ของส่วนรวม ของใครก็ได้ ท่านสามารถจะเอาทรัพย์มาให้เราได้พวกวิญญาณพวกเทพพรหมทั้งหลายซึ่ง มีประโยชน์ ร่วมกัน เข้าใจไหม เราให้สุขเขา เขาก็ต้องให้สุขกับเรา เรามีรูปมีนาม เราต้องกินใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่เขา มีแต่นามเอาบุญอย่างเดียว ทรัพย์เขาไม่ต้องการเขาต้องมาให้เรา
ค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ถูกต้องเลย เนี่ยถามดี เดี๋ยวโกนหัวเลยพรุ่งนี้ ตามไม่ชี้ไม่ถาม วันนี้เลยเหรอ โอ้มีมีดโกนพร้อม
อันนี้คำถามจากต่างประเทศนะคะหลวงตาทำไมตอนสวดจักรพรรดิทั้งหาวค่ะน้ำมูกน้ำตาไหลแต่พอเลิกสวดปุ๊บปกติค่ะ
อ๋อเหมือนกัน มันเป็นจริตของแต่ละคนบางคนเนี่ยสวดแล้วก็หลับ สักพักหลับแล้ว หลวงพี่ในวัด <laughs> หลายคนหลายองค์ สวดสักพักเนี่ยหลับแล้วหลวงตาก็หลับ หลับก็ปล่อยนะไม่ได้นะ มันเป็นปกติสวดจนให้มันหายหาวน่ะ
สวดเรื่อยๆนี่หายได้ใช่ไหมคะ
หายสิ หายหมดแหละ พอจิตมันละเอียดมันก็หายหมดแหละ
แล้วก็อย่างบางคนค่ะหลวงตาชอบเห็นอะไรตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เอามันทางสามแพร่งไง
อ๋อ
เห็นผีก็คือจำอารมณ์นั้นให้ดี คนเห็นบ่อยๆจำอารมณ์ให้ดี อารมณ์ที่เห็นนั่นนะจำให้ดีเวลาสวดมันจะเข้าไปในอารมณ์นั้น มันก็จะเห็นวิญญาณที่มาสวดกับเรา
เห็นเป็นหน้าเห็นเป็นตาอย่างเงี้ย
มันก็คนนี่แหละมันไปจากคนวิญญาณ รูปลักษณ์ของคนที่มันตายมันก็เอารูปลักษณ์ในอดีตของมันนั่นแหละ ถ้าเขาแต่งเทวดาเขาเป็นเทวดานะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหรอก
ค่ะ
เขาก็มาในรูปลักษณ์ของมนุษย์เนี่ยแต่ว่าใส่ชุดขาวถ้าเป็นเทวดาหรือพรหม นานๆก็จะเห็นเทวดามา ใส่เต็มเครื่องเต็มยศมันต้องมีพิธีอะไรสักอย่าง เขาถึงจะมาเต็มยศกัน
อืม
เดี๋ยวจะทำพิธีสักวันหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาอัญเชิญเทวดา ทุกองค์ต้องใส่ชฎามานะจ๊ะ
นัดก่อนไหมคะหลวงตา
ฮะ
ต้องสวดมนต์แล้วก็นัดท่านก่อนว่าเดี๋ยววันนี้
ถูก วันนี้เรา เครื่องทรงเต็มอัตรานะฮะมนุษย์เนี่ยใครอยู่ระดับไหนก็อยู่ระดับนั้น <laughs> เครื่องทรงขนาดไหนคือบุญขนาดไหนก็ทรงขนาดนั้นแหละ ดีไหม
ดีค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวดัง
<laughs>
ยุคนี้ดังไม่ได้ <laughs> ต้องอยู่เงียบๆอยู่แบบหาตัวยากๆอ่ะ
อืม จริง
ไม่รู้ไปไหนหาไม่รู้ไปอยู่ไปหาที่ถ้ำหลายรอบไม่เจอ บอกไม่อยู่
อืม สุสานท่าจักรกับดงฤาษีก็เหมือนกันค่ะหลวงตา
ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะหาตัวค่อนข้างยาก
ก็ปล่อยให้ภพภูมิเขาอยู่ไง
อืม ถ้าหากว่าเราสวดมนต์แล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสองสถานที่ค่ะหลวงตาในเวลาเดียวกันบ่อยๆเกิดเพราะอะไรคะ
ความเคยชินนะ โพธิสัตว์เข้าใจไหมนั่งสวดอยู่เนี่ย หลวงตากำหนดไปหลายที่นะที่หลวงตาไปอธิษฐาน มันไปนะ เพราะมนุษย์เนี่ยมนุษย์ตรงกลางเนี่ยสามารถจะไปได้ทุกภูมิไง แต่เวลาตายแล้วมันไปไม่ได้ถ้าท่านอยากจะสร้างบารมีบุญเยอะๆเนี่ยนะ เอาแบบหลวงปู่ท่านแนะนำเวลาสวดนะก็น้อมไป สถานที่เราเคยไป เพราะเราไปแผ่ไปปรับภูมิไป ตั้งกองบนหรือข้อวิมานในตามวัดตามสถานที่ต่างๆที่มีรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะเวลาเราสวมก็ไปที่นั่น ไปให้ภูมิแถวนั้น ภูมิมันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่นะ ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นนะมนุษย์สัตว์วิญญาณ เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่างเนี่ยท่านเรียกว่าสังสารวัฏเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์สัตว์วิญญาณนะ ทุกลมหายใจเข้าออกนะ ถ้ารู้ตรงนี้ ไม่ต้องไปแล้วทำงานแต่สวดมนต์ดีกว่า
เป็นผู้มีประโยชน์ค่ะ
เอา ในอนาคตเราก็เป็นใหญ่ไง เรามีพวกเยอะไง พวกมนุษย์มั่งวิญญาณนี่เยอะสุดๆแหละ ในอนาคต ไม่ต้องอนาคตล่ะ ฝึกไปสัก10 ปี20 ปีเนี่ยพอจะรู้แล้ว ว่าเวลาไปไหนมันก็จะมีวิญญาณเกาะเราไปด้วย <laughs> เอาบุญไป
และเราต้องทำยังไงคะหลวงตาถ้ามีวิญญาณมาเกาะเรา
เอามันไม่เกาะมันก็เดินตามเรานี่แหละ
อืม
ก็เปิดเครื่องไว้สิเปิดจิตสิก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญวนเวียนวนเวียนแถวนี้มันก็สว่างตลอดใช่ไหม
ก็จะ อืม ค่ะ
เขาก็น้อมมาตลอดเขาก็ตามมาตลอดตลอดนะ
อืม
ไม่ใช่ตามองค์เดียวนะ โอ้ เป็นโกรธนู่น เนี่ยอย่างมนุษย์มีแค่เนี้ย วิญญาณดวงหนึ่งมาสวดกับเราเนี่ยเขาน้อมมาสวดกับมนุษย์ทุกคน เข้าใจไหมไม่ใช่เขาน้อมมาที่หลวงตา น้อมตามรูปลักษณ์เลยนะเนี่ยรูปลักษณ์นะ เราสวดไปตามรูปลักษณ์นะรูปลักษณ์ที่เราสร้างนี่สร้างวันเนี้ย ไปแล้วนะ ยังไม่นั่นเลย มีนามธรรมเข้าไปแล้ว มีพลังงานมีสายใยของหลวงปู่แล้ว มีสายใยจักรพรรดิ มีสายใยที่เราสร้างกันนะเอาในคอเนี่ยไปหมดแหละ เราบันทึกบุญได้นานเท่าไหร่รู้ป่ะ เนี่ยที่เราสร้างเนี่ย ชีวิตเราแค่นั้นเอง ถ้าเราลงข้างล่างบุญก็ตัดไป ถ้าเราขึ้นข้างบนบุญตรงนั้นก็ยังไปเรื่อยๆ จนกว่ารูปลักษณ์ที่เราสร้างมัน ไม่มีแล้วนะ 2,000 กว่าปีแล้วนะ ก็หมดแล้วไม่มีแล้ว
แปลว่าเราต้องเร่งค่ะหลวงตา
ถ้าขี้ไกลๆนะถ้าขี้ใกล้ๆก็ มัวแต่ไปติดโลกอยู่นั่นนะ
จริงค่ะ
เราก็ติดอารมณ์ทางโลกนะ
ใช่ค่ะ
ติดรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมเมื่อคืนเราก็ถาม <laughs> ก็เลยอธิบายว่าสวดมนต์มันทำยากกว่าทาน แต่ไม่ใช่ไม่ให้ทานนะ คนที่ทานน่ะแล้วติดเยอะ ยุคนี้วัตถุมันเจริญเผลอๆด่าพระอีกอ่ะ ด่านักปฏิบัติธรรมอีกอ่ะ <laughs> ติดไหม
ติด
มนุษย์ติดรูปติดนามเข้าใจไหมเสพสองอารมณ์อ่ะเสพทั้งรูปเสพทั้งนามไง เสพทั้งกายเสพทั้งใจไง ถ้าเป็นวิญญาณมันเสพแต่ใจอ่ะความรู้สึกอย่างเดียวไง ไม่สุขทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็ทุกข์สุขไง แค่นี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เกิดมาแล้วก็ติดอยู่เนี่ย ท่านให้ฝึกไม่ให้ติด ฝึกให้เตรียมตัวเป็นแม้แต่เกิดไง
ค่ะ เราเลยต้องทำกรรมฐานตั้งแต่วันนี้
ถูก
จนวันตาย
เราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ไง
ใช่ค่ะ
ไม่เคยรู้เนี่ยตายเมื่อไหร่อะ เห็นหลังไปก็ตายเวลากรรมมันมา กรรมมันที่เราบันทึกนะมันพร้อมที่จะมานะกรรมไม่ดีอะ คือปัจจุบันมันมาจากอดีตไงเข้าใจไหมแต่การกระทำปัจจุบันคืออนาคต ถ้าอยู่กับพระเนี่ยเอา ถ้าบอกกรรมไม่ดีจริงๆแล้วมันเบาเลยท่านบอก กรรมหนักเนี่ยเบากรรมเบาก็หายท่านบอกเพราะจิตอยู่กับพระไง
ค่ะ
กรรมมันจะเข้าได้ไหมเอาเข้าไม่ได้ พอสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายปีมันชินไหม ชิ
ชินค่ะ
นมันทำเองไง
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วมันก็เปิดเครื่องเองอ่ะความรู้พิเศษมันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เราสามารถจะแผ่ให้วิญญาณแผ่ให้มนุษย์นู่นนี่นั่นโอ้ งานหนักนะ ไปที่ไหนก็งานหนักนะ <laughs> ไม่ใช่งานเบานะ ผู้มีประโยชน์ไง
ใช่ค่ะหลวงตา
ต้องปิดเป็นตอนนี้เป็นประโยชน์กับตัวเองก่อนอันดับแรกอะ
ค่ะ
อารมณ์เสียอย่าไปคบ มันทำลายธาตุขันธ์เราไง
แล้วเราสามารถบันทึกบุญในความฝันได้ไหมคะหลวงตา
โอ้โหแน่นอน ก่อนจะนอนกับหลวงปู่พาไปบันทึกบุญหน่อย <laughs> หรืออยากจะรู้สวรรค์ชั้นไหนบอกท่านเถอะ บอกบ่อยๆกันแล้วกันไม่นานท่านก็จะพาไปมันจะฝัน จากฝันมันจะเป็นจริงแล้วตอนเนี้ย เวลานั่งมันจะสัมผัสมันจำอารมณ์ตรงนั้นได้ไง มันยากนะพูดถึงนะถ้าจิตจะฝึกจริงๆนะ มันต้องเอาจริงๆนะ สัก5 ปี 10 ปีเนี่ย
และในทางกลับกันค่ะหลวงตา เราถ้าจิตเรามีกำลังเราสามารถไปเข้าฝันคนอื่นได้ไหมคะ
โอ้โห <laughs> มันไม่ยากหรอก ใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าความฝันวันเนี้ย
ให้นึกถึงเรา
ใช่
เอาเงินมาให้เราหน่อย
ถูก เพราะปกติคนเราเนี่ยไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ใช่ไหม ไม่มีใครรู้หรอก สัมฝันเนี่ยยากนะฮะ ทดลองคืนนี้ก็ได้เนี่ยดึกๆไปเนี่ยสวดมนต์ไปก็ จ่อไปใครสักคนนึงอ่ะ ฉีดซีกันอ่ะ พรุ่งนี้มันจะโทรมาแล้วว่าเอ้ยเมื่อคืนฝันเห็นมึงเนี่ย มึงบอกหวยหรืออะไรสักอย่างไงประมาณเนี้ย <laughs> จริงๆนี่เรื่องจริง มันต้องพิสูจน์ไง สวดมนต์แล้วต้องพิสูจน์นะ
ใช่ค่ะ สวดจักรพรรดิแล้วเราต้องพิสูจน์
ถูก
เพราะมันเป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ได้
ถูกว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย สวดแล้วดีไหมล่ะสวดแล้วดีก็ต้องสวดนะ
บวชชีเลย
ไม่
คุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่นี่
<laughs> ดังเลยนะเนี่ย
ธุรกิจบุญแม่ชีฟ้า
5 ปี 10 ปีดังระเบิดเลยฮะ ถ้าฝึกจริงๆนะ
ค่ะ
คนแถวนั้นรู้จักหมดแหละ แต่ปัญหามันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะ
ต้องไปก่อนค่ะ
ทิ้งทุกอย่างแล้วรอบวชอย่างเดียวบวชไม่บวชมีค่าเท่ากัน
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ถ้าหลวงตาครับถ้ามีแฟนต้องทิ้งไหมครับถ้าเราอยากจะบวช
เอา มันต้องขออนุญาตเขานะ
เขาอาฆาตเราได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ใช่ถ้ามันนั่นต้องขออนุญาตกันนะ อุปัชฌาย์เขาจะถามมันมีเมียหรือเปล่าเนี่ยไปบอกเมียยัง เขาต้องอนุญาตนะ
ถ้ายังไม่แต่งงานกันนะครับ
ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ไปบวชพร้อมกันก็หมดเรื่องอยู่คนละวัดไม่เป็นไร อยู่คนละสถานที่
หลวงตาคะแล้วถ้าสมมติว่าเราเคยทำให้ใครอกหักอะค่ะจะ แล้วเขาจะอาฆาตเราไหมคะหลวงตา
แต่ยุคนี้มันเขาไม่อาฆาตหรอกถ้ายุคก่อนอาฆาตนะ
อืม
ยุคนี้เป็นยุค เราก็รู้ๆอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ยุคสบายๆยุคนี้
แล้วอย่างนี้เราไปแบบอโหสิให้เขาอย่างเงี้ยดีไหมคะหลวงตา
อโหสิให้เรานี่ที่สุด มันต้องเอาเหตุที่เราเนี่ย เราไปนั่นคนอื่นไม่ได้หรอกแต่ทำตัวเองได้ ทำตัวเอง คือหนีตัวเอง
<laughs>
เขาจะอาฆาตไม่อาฆาตเรื่องของเขานะแต่เราไม่มีแล้ว เพราะปกติเราก็อธิษฐานอยู่แล้ว อธิษฐานอย่างในเนี้ย ใครเคยทรมานเคยฆ่าเคยด่าเคยตีเคยอะไรข้าพเจ้ามาในอดีตอโหสิกรรม นะอโหสิกรรม รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ในอดีตไม่รู้ไง
หนูกลัวเขามาเอาคืน
มันคือไม่ได้หรอก
ชาติหน้าอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
เพราะเราฝึกปัจจุบันไปอนาคตเราไม่ย้อนอดีตนี่
อืม
อดีตมันอยู่อย่างเดิม
ค่ะ นั่นแปลว่าเราต้อง
อย่าไปย้ำมันก็แล้วกัน
เร่งทำปัจจุบันให้ดี
ไปอนาคต
ไม่ย้อนถึงอดีต
ไม่ ถ้าเราเชื่อแล้วก็ไปเลยนะ ไม่ต้องบวชก็ได้นะแต่ต้องทำหลวงพ่อท่านบอกว่าเองอยู่ไหนก็ตามในโลกนะ เองต้องทำ ถ้าเองยังหายใจอยู่ยังกินข้าวอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ต้องทำ ต้องฝึกสมอง ค่อยๆค่อยๆฝึกมันก็จะค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรนะมันเรื่องเล็กหรอก มันจะมีความรู้สึกอยากแก้ไขปัญหาชีวิตได้ยังไงอยู่แล้ว
เวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยค่ะหลวงตาเราอย่างคนที่มีสายใยต่อกันอย่างเช่นหนูกับแม่อย่างเงี้ยค่ะถ้าหนูสวดบุญเนี้ยเราสามารถส่งหาแม่ได้ไหมคะ
ทำไมจะไม่ได้ แม่เราก็ รู้สึกดีอ่ะพวกเห็นหน้าเรารู้สึกดีอ่ะ เขาจะเห็นเราอยู่
ค่ะ
เวลาเราแผ่ไป
คือเขาต้องห้ามอารมณ์ไม่ดีถูกไหมคะ
อารมณ์ไม่ดีก็ปิดอารมณ์ดี
อืม
ไม่ว่าใครน่ะอารมณ์ไม่ดีอ่ะ มันจะรู้อารมณ์ดีได้ยังไงอ่ะ ถ้าอารมณ์ดีอ่ะมันก็รู้ทั้งดีและไม่ดีไง มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไง
ค่ะ แล้วเวลาอย่างวันนี้ค่ะหนูมาทำบุญหนูบอกว่าเอาบุญมาฝากนะ เอาบุญมาฝากนะเขาได้บุญไหมคะ
เขาต้องสาธุ
อืม
มนุษย์ต้องสาธุแต่วิญญาณไม่ต้อง วิญญาณก็น้อมมาเลย
น้อมปุ๊บได้ปั๊บ
ใช่ เมื่อเราให้ทานเนี่ยให้ทานปั๊บสว่างปุ๊บ
แล้วก็
เขาก็น้อมมาปั๊บละ
อืม ค่ะ แล้วก็
แต่ถ้าสวดมนต์มันสว่างนานนะชั่วโมงหนึ่งคิดดูดิ
แล้ววิญญาณมีแบบไปตามเพื่อนไหมคะหลวงตาที่นี่มีสวดมนต์
โอ้มันไปมันตามอยู่แล้ว
อืม
เพื่อนแถวนั้นนะ สมัยก่อน มันบอกอย่าเพิ่งไปเพื่อนมันยังมาอยู่ประมาณนี้ บอกคราวหน้าผ่านมาจะมาแวะสวดให้กันแล้วกัน
ค่ะ คนนี้ค่ะหลวงตาคำถามจากในนี้นะคะสวดจักรพรรดิใกล้จบแล้วค่ะแล้วมักจะมีอาการแน่นหรือว่าจุกแน่นร้อนอก
มีปัญหาในหน้าอกนะ
แล้วต้องทำยังไงคะ
มีปัญหา ดินน้ำไฟลม มีปัญหาเรื่องของกรรม บทสวดลำแน่นน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นที่ตัวเราไม่ใช่เป็นที่บทสวด ต้องสวดให้มันหาย
อดทนนิดนึง
ใช่ บางคนสวดแล้วร้อนเนี่ยเลยเลิกสวด มันน่าเสียดายนะในอนาคต ปัญหาในชีวิตเขานะ เขาจะเป็นโรคนะ อย่าลืมว่าจิตเราเนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่นะ ส่วนไหนที่เราไม่ได้ควบคุมมันมีไหม ตั้งแต่หัวยันเท้าอ่ะ
ไม่มี
เวลาเราสวดมันก็ไปหัวยันเท้าเหรอ สวดทุกครั้งผ่านเราทุกครั้งอ่ะบทสวดอ่ะ มันเป็นสายใยเนี่ยเขาเรียกสายใยแห่งกรรม มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยสวดมนต์ชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ส่งไม่ใช่โอ้โห หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกเองสวดชั่วโมงหนึ่งอ่ะในอนาคตเองเป็นเศรษฐีเลยอ่ะ
โอ้
ชั่วโมงเดียวนี่แหละ แต่เราเป็นเศรษฐีทุกภพทุกชาติ
สาธุ
แต่ยกเว้นมันไม่อยากแค่นั้นเอง
แปลว่าทุกคนในนี้จะเป็นเศรษฐีหมดเลยค่ะหลวงตา
โอ้เชื่อหลวงตาบางคนฝึกไปนานๆเขาไม่เอาอะไรหรอก มันมีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องห่มมันก็อยู่แล้ว